ดินเป็นปัจจัยสำคัญในการเจริญเติบโตของพืชควบคู่ไปกับน้ำ อากาศ และแสงแดด ดินเป็นที่ยึดเหนี่ยวของรากพืชทั้งในแนวลึกและแนวราบ ซึ่งการยึดเหนี่ยวของรากพืชจะมั่นคงหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่ารากสามารถชอนไชลงผ่านชั้นดินในพื้นที่ของเราได้มากน้อยแค่ไหน ชั้นดินมีอยู่ทั้งหมด 4 ชั้น ซึ่งชั้นแรกตั้งแต่ผิวดินไปจนถึงประมาณ 30 เซนติเมตร คือชั้น A หรือชั้นไถพรวน เป็นชั้นที่มีการสะสมของน้ำและซากพืชซากสัตว์มากที่สุด ถ้าดินชั้นนี้มีความหนามาก รากของพืชชอนไชได้ง่าย พืชในพื้นที่ก็จะสามารถเติบโตได้อย่างมั่นคง ดินชั้นล่างหรือชั้น B อยู่ถัดจากดินชั้นบนลงไปจนถึงประมาณ 1 เมตร จะเป็นดินที่มีความหนาแน่นมากกว่าชั้นบน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างถูกชะล้างลงมาอัดกัน เป็นที่สะสมน้ำ ธาตุอาหาร และอากาศสำหรับพืช รากไม้ที่สามารถชอนไชและยึดดินชั้นนี้ไว้ได้ ก็จะยิ่งมั่นคงมากขึ้น ดินชั้น C คือชั้นดินที่ลึกลงไปมากกว่า 1 เมตร จะเป็นแร่ธาตุและหินที่กำลังย่อยสลายรอขึ้นไปเป็นดิน พืชยืนต้นหรือพืชที่มีรากแก้วอาจยึดลงมาได้ถึง ทำให้พืชมั่นคงมาก ชั้นนี้อาจจะมีน้ำใต้ดินสะสมอยู่ระหว่างช่องว่างของเม็ดหินและแร่ธาตุอยู่ได้บ้าง ดินชั้น R หรือชั้นของหินแข็ง ชั้นนี้น้ำหรือธาตุอาหารจะซึมลงไปไม่ได้แล้ว เนื้อดินที่ดีสมบูรณ์ไปด้วยธาตุอาหาร และมีความหนาแน่นเหมาะสมกับรากพืชที่ลงปลูก ก็จะทำให้พืชนั้นเจริญเติบโตตามต้องการ
ก็ดินที่เหมาะกับการปลูกพืชก็คือแน่นอนมันจะต้องมีอากาศ ปนอยู่ คือวิธีง่ายที่สุดเนี่ยเหยียบแล้วมันจะนุ่มเพราะมีอากาศแทรกอันที่สองเนี่ยมันจะต้องมีน้ำมีความชื้นอยู่พอเหมาะกำขึ้นมาแล้วเนี่ยมันสามารถเอาเป็นก้อนได้ และอันที่สามเนี่ยก็คือ มันจะต้องมีซากของพืชปะปนอยู่ ดูง่ายๆเลยมันจะมีสีดำ มีธาตุอาหารพอเพียงหัวใจมันคือต้องมีสิ่งมีชีวิต ตั้งแต่ไส้เดือนมองเห็นด้วยตา แมลงมองเห็นด้วยตาจนเป็นถึงจุลินทรีย์ที่มองด้วยตาไม่เห็นต้องเอากล้องมาส่อง ทีนี้มันก็ไปขึ้นอยู่กับประเภทพืชอีกไอ้พวกอยู่บนเขา <laughs> ชอบแบบนึงไอ้พวกอยู่ในชายทะเลก็ชอบน้ำขึ้นน้ำลงแฉะและนอกนั้นจะเป็นลูกรังเป็นหินเป็นทรายไม่มีปัญหาเลยในหลวงรัชกาลที่9ตรัสอย่างนี้นะแม้ในลูกรังอ่ะ ถ้ามีธาตุอาหารพอไม่ต้องเอาปุ๋ยเอายาไปใส่เลย ไม่มีปัญหาถ้า ดินมันมีเงื่อนไข4ประการนี้ ถ้าเราจะแยกประเภทดินแบบชาวบ้านทำง่ายๆที่สุดเนี่ยคือสองทางเลยดินทรายกับดินเหนียวนั่นเองแบ่งเป็นสองขั้วทีนี้ตรงกลางเวลามันผสมกันในสัดส่วนจึงเรียกมันว่าดินร่วน
เราพอจะประเมินประเภทของดินได้คร่าวๆตามลักษณะภูมิประเทศของพื้นที่ ถ้าที่ของคุณอยู่ในบริเวณที่ราบน้ำท่วมถึงส่วนหนึ่งของสามเหลี่ยมปากแม่น้ำอยู่ใกล้ลุ่มแม่น้ำสายใหญ่เช่นลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาลุ่มแม่น้ำปิงวังยมน่านหรือบริเวณแอ่งโคราชลุ่มแม่น้ำแม่กลองในภาคตะวันตกลุ่มแม่น้ำตาปีในภาคใต้ก็มีโอกาสมากว่าดินในพื้นที่ของคุณจะมีสัดส่วนของดินเหนียวมากหน่อย ถ้าพื้นที่ของคุณอยู่บนเนินตะพักของลำน้ำหรือเนินตะกอนดินที่ถูกแม่น้ำพัดพามาพื้นที่เป็นโคกหรือบนเนินอยู่ในบริเวณลุ่มแม่น้ำในภาคอีสานภาคกลางตอนบนภาคตะวันออกหรือภาคเหนือดินในพื้นที่ของคุณก็อาจจะเป็นดินร่วนดินร่วนปนเหนียวมากกว่าประเภทอื่น แต่ถ้าพื้นที่ของคุณอยู่เชิงเขาบนที่ราบสูงหรือที่ริมแม่น้ำในภาคอีสาน หรือพื้นที่ใกล้ชายฝั่งภาคตะวันออกและภาคใต้ดินในพื้นที่ของคุณก็อาจจะเป็นดินร่วนปนทรายหรือดินทราย
บ้านเราเนี่ยมักจะเป็นดินทราย ชลบุรี ภาคตะวันออกอีสานเหนือนี่ส่วนใหญ่จะเป็นดินทรายทั้งนั้นเห็นปั๊บนี่ดูด้วยตารู้ทันทีว่ามันคือดินทรายเห็นไหมครับ มีจุลินทรีย์น้อยมีอินทรีย์วัตถุน้อยและไม่อุ้มน้ำอีกอันนึงก็ใบไม้ซากพืชซากสัตว์พวกนี้จะกลายเป็นเลนพอน้ำมันระเหยแดดเผาระเหยระเหยหมาดหมาดก็จะกลายเป็นดินเหนียวดินเหนียวบางส่วน กับดินทรายบางส่วนก็ผสมกันนี่กลายเป็นดินร่วน ข้อดีของดินเหนียวก็คือมันอุ้มน้ำแต่ข้อเสียมันคือระบายทิ้งยากดินทรายข้อดีคือมันซับลงไปแต่มันไม่อุ้มเอาสองอย่างผสมกันจะกลายเป็นกลางๆอุ้มน้ำก็พอได้ระเหยทิ้งก็ไม่เร็วต้นไม้ก็โตดี
ตอนนี้เราก็คงจะรู้ประเภทของดินในพื้นที่ของตัวเองแล้ว ทีนี้เราก็ต้องปรับปรุงดินให้อุดมสมบูรณ์เหมาะกับการเจริญเติบโตของพืช ด้วยหลักการปรับปรุงดินแบบการห่มดิน และแห้งชามน้ำชาม การห่มดินก็คือการนำกิ่งไม้แห้ง ใบไม้แห้ง ฟางข้าวมาคลุมดินเอาไว้ คลุมพื้นดินให้หนาขึ้นประมาณ1ฝ่ามือตะแคง ถ้าเป็นหน้าฝนก็อาจหนาเพียงครึ่งฝ่ามือตะแคงก็ได้ ส่วนแห้งชามน้ำชามก็คือการใช้ปุ๋ย2แบบ แห้งคือปุ๋ยแห้ง ใช้รำ ใช้แกลบ ใช้ปุ๋ยคอกจากธรรมชาติมาผสมกัน ส่วนน้ำคือน้ำหมักสมุนไพร7ชนิด โดยเฉพาะน้ำหมักรสจืดจำเป็นมากสำหรับการปรับปรุงดิน ใช้ปุ๋ยแห้ง ปุ๋ยอินทรีย์โรยลงบนฟางที่คลุม เพื่อให้จุลินทรีย์ช่วยกระตุ้นให้เกิดการย่อยสลาย จากนั้นก็นำน้ำหมักรสจืดมาผสมน้ำเพื่อเจือจาง แล้วค่อยนำมารดให้ชุ่มชื้น ฟางหรือใบไม้แห้งที่เราคลุมดินไว้ จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นในดิน พร้อมๆกับที่ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยธรรมชาติ ดินจะค่อยๆปรับตัว และมีสภาพอุดมสมบูรณ์ขึ้น จนใช้เพาะปลูกได้ แค่เราไม่ใจร้อน ทำความรู้จักดินในพื้นที่ของเรา และค่อยๆฟื้นฟูดินได้อย่างถูกต้องตามธรรมชาติ เท่านี้ก็จะเป็นการรักษาดินในพื้นที่ของเราให้มีคุณภาพได้อย่างยั่งยืน